หรือให้ทุกข์ให้เครียด
จิตมันไปเร็วเนี่ยหลวงพ่อ
จ้ะ
จิตมันปุ๊บ
มันไวอยู่มันไว โยมอย่าไปเชื่อมัน เชื่อมันว่าไม่ดีหรือดีอะไรเนี่ย พอเชื่อปั๊บมันตัดสินเลย มันทุกความเชื่อ เหมือนก็ถูกด่าเนี่ยโยมสังเกตเนี่ย เขาด่าอย่างนั้นด่าอย่างนี้ที่ไม่ดีแต่เราไม่เชื่อแต่มันก็ไม่เป็นไร พอเราเชื่อปั๊บ เราเจ็บปวดหัวใจ ตอนนี้ต้องระวังความคิด
อืม
ระวังเขาไว้ให้เยอะ
มันเร็วมาก มันไปนู่นไปนี่ไปบางทีสวดมนต์อยู่มันยังไป
ๆสวดมนต์ก็อุบายอย่างหนึ่งโยม แต่มันจะไม่เข้าทะลุถึงปัญญา เราฟังเนื้อหาจริงเท็จ ถ้าเราไม่เชื่ออะไรมันก็จบ มันไม่มีอะไร มันเจ็บเพราะเชื่อมันมาเป็นอย่างนั้นเป็นอย่างนี้อะไรอย่างนี้ ถ้าเราไม่เชื่อมันมันก็ไม่เจ็บไม่ปวดอะไรแล้ว ยอมรับมันไง มันไปไปมามาอยู่มันจะอยู่กับเราตลอด แต่ต้องระวังมันมา
เวลาเขาดีขึ้นก็ พอเห็นลูกแรกๆอะพุ่งไป
ก็ธรรมดา คนมันก็ ไม่ได้สุขตลอดแล้วก็ไม่ได้ทุกข์ตลอด ทุกข์ ก็ให้ความกลัวกับความกล้ามาเท่ากัน เราจะไปใช้ความกลัวมันก็กลัว ถ้าใช้ความกล้าก็มันก็กล้า ถ้าดูมันเฉยๆมันก็เป็นกลางๆมันก็ปลอดภัยดี มันจะอยู่ก็ได้จะไปก็ได้ มัน มีผลเท่ากันอยู่ ถ้าเรา ไม่เอาเวลาไปตัดสินมันมีผลเท่ากัน อยู่เหนือกาลเวลา เวลาก็ตัดสินไม่ได้ ว่าสุขมากหรือทุกข์มากอะไรเงี้ย ก็จะจบลง ไปคิดได้เปรียบเสียเปรียบ
ทำยากมาก <laughs> ยากจริงๆ
ของพวกนี้ให้กันไม่ได้โยม อาศัยทำบ่อยๆ เหมือนมี จนกว่าโยมจะสานมุ้งกันยุงได้เนาะ มันจะปลอดภัย <laughs> ตากผ้ามุ้งกันยุงได้ หายใจได้สบาย หายใจอึดอัดก็ยังลำบากอยู่ ทำให้โล่งโปร่งเบา ยุงเข้าไปทำอันตรายไม่ได้ ก็รู้สึกจะปลอดภัยกว่าขึ้น ต้องหาอุบายเอา มันไม่มีอะไรมากเลยโยม มีตรงที่ว่าทำยังไงให้เราพ้นทุกข์ อยู่กับมันให้ไม่เป็นทุกข์ได้ อยู่ให้ได้ ทุกข์บ้างก็ไม่เป็นไรให้รู้ว่ามันทุกข์ ก็อย่าไปทุกข์มันจะเกินไป เรื่องนี้เราต้องคิดเอง
คนทุกข์มากใช่คนมีบุญไหมคะหลวงพ่อ
ฮะ
คนทุกข์มากนี่คือคนมีบุญใช่ไหมคะ
ฟังไม่ออก
คนทุกข์มากนี่คือคนมีบุญใช่ไหมคะ
เข้าใจ เข้าใจ อยู่ก็ทุกข์จนไม่ทุกข์ เราอยู่กับทุกข์จนไม่ทุกข์เนี่ยแสดงว่าเราเข้าใจในทุกข์ อย่าไปกลัวมันเยอะถ้ายิ่งกลัวยิ่งทุกข์ ดูอ๋อมันเป็นธรรมดาของมันอย่างนี้เอง เพราะ ทุกข์สุขมันก็ขึ้นอยู่ที่เราใส่อารมณ์อะไรมันเข้าไป มันก็จะเป็นของมันอย่างนั้นถ้าเรา ดูมันเฉยๆจน ก็เป็นเรื่องธรรมดาพอๆกัน มันเป็นเวทนาทั้งคู่สุขก็เวทนาทุกข์ก็เวทนา
เพราะคนอยู่กับสุขไม่ง่ายอยู่กับทุกข์คนที่อยู่กับทุกข์ได้คือคนที่เก่ง
เก่งแก่งกล้า
อืม
อันนั้นถูกต้อง เราต้องอยู่กับมันให้ได้ จนดูว่าทุกข์มันเรื่องธรรมดาก็พอๆก็สุขกันแล้ว แตกต่างกันเป็นหน้าที่ของเขาอย่างนั้น ดูนิ่งๆให้นานๆจะไปตัดสินอะไรมันพร่ำเพรื่อ ดูเฉยๆให้ได้ เหมือนมันชนะโดยที่ไม่ต้องไปทำอะไรกับมัน เราไม่ต้องการอะไรไม่หวังอะไรมันก็ไม่ได้ มีวุ่นวายอะไรหรอก ถ้าต้องการหวังอะไรเยอะมันก็ ทุกข์เยอะหน่อยเนาะ ไอ้ที่หวังมันก็ไม่ได้ถาวรอะไรมันก็อยู่มันไป ตามอัตภาพมันถึงกาลเวลามันก็หมดไป ไม่มีอะไรทรงอยู่ได้ อยู่อีกสัก100 ปี1,000 ปีถ้าเราไม่เข้าใจเรื่องนี้มันก็เท่าเก่าอยู่ ไม่เข้าใจเรื่องนี้หมายความว่าไม่เข้าใจเรื่อง ความเปลี่ยนแปลงเรื่องอนิจจัง เรื่องของทุกข์ เพราะเราขังมันเข้าไว้อยู่ ให้มันทุกข์ก็อยู่ก็ทุกข์ไป จะเก็บมันไว้ มันจะเปลี่ยนไปเรื่อยๆ ทุกข์มันก็เปลี่ยนสุขก็เปลี่ยน เราไม่เป็นผู้สร้างมันเป็นธรรมชาติธรรมดามันอย่างนั้น เราเป็นผู้ดูแลแต่เรารักษามันไม่ได้ ก็อาศัยมันไป จัดสรรมันไม่ได้ ฝนจะแรงฝนจะตกอะไรยังบังคับมันไม่ได้เลยโยม ก็ต้องดูมัน มันเป็นความเปลี่ยนแปลงของธรรมชาติ ทำได้เท่าที่เราจะทำ ถ้าเกินความสามารถอย่าไปทำ เสียเวลา
วันนี้หลวงพ่อสบายดีใช่ไหมคะ
ก็สบายดี ไม่เป็นไร
แล้วจะมีงานวันเกิดหลวงพ่อป่ะปีนี้ วันนี้ปีนี้จะมีงานวันเกิดหลวงพ่อไหมต้นปี
ปีหน้าค่ะ
อ่าปีกุมภา
ยังไม่ทราบเลยค่ะ
ไม่ได้จัด
ไม่จัดหลวงพ่อบอกไม่จัด
วันเกิดตรงก็วันแก่เหมือนกัน
ไม่อยากแก่ ไม่อยากแก่เลยไม่จัด
ไม่ใช่ ไม่ใช่อย่างนั้น กลัวลูกศิษย์ลูกหาลำบากเป็นภาระ
อืม อันนี้เดี๋ยวถวายหลวงพ่อ
เรา แค่เราคนเดียวแล้วไปทำให้คนอื่นก็เดือดร้อนเยอะแยะเลยไม่อยากจัด
ล้างมาแล้วนะคะ
อ๋อค่ะ
ล้างมาเรียบร้อยแล้ว
ค่ะเดี๋ยวเอาขึ้นให้ถวายให้
แช่น้ำชา
เดี๋ยวเผื่อจะฉันก็มาอีกทีได้
ล้างแล้วแช่น้ำอะไรมา
ค่ะ
น้ำยาล้างอะไรมา ถ้าอยากจะ ตอนนี้หลวงพ่อยังไปไถที่อยู่
ค่ะ
หลวงพ่อยังไปไถที่อยู่
ยังทำอยู่ค่ะ
ยังทำอยู่หลวงพ่อ
ค่ะ
แล้วมีความสุขโยมเราได้ออกกำลังร่างกาย เห็นโน่นเห็นนี่แล้วก็ แต่อยู่เฉยๆไม่ดีแล้ว เดี๋ยวเป็นโน่นเป็นนี่โยมให้เราบริหารร่างกายเราบ้าง
นี่
จะฝนไม่ตกไม่ลื่นนะก็ค่อยๆขับไปอะไรไป
หนูกะแล้ววันนี้ฝนตกต้องเจอหลวงพ่อแน่เลย
ฝนตก
หลวงพ่อต้องไปไหนไม่ได้หนูดีใจมากเลยฝนตกเนี่ย เพราะคราวก่อนที่มาวันธรรมดาไม่เจอหลวงพ่อค่ะ
ยัง
เขาบอกมาตั้งแต่ปากทางแล้วแม่ฝนตกเนี่ยต้องเจอหลวงพ่อพ่อไปไหนไม่ได้หรอก
ไม่ได้ไปไหนเข้าสวน ดูต้นไม้ต้นไร่ไปเงี้ย บางทีก็มีกระต่ายมั่งไก่มั่งไก่ป่าอยู่ใน สวนเห็นมันก็ดูมัน ก็ดีเนาะเป็นธรรมชาติของเขานะ
ธรรมชาติ
ของคน
กี่ไร่คะหลวงพ่อที่หลวงพ่อมา
ตรงนี้200 กว่า
โอ้โห หลวงพ่อกว่าจะทำทั่ว
ที่มันเยอะโยมที่เยอะที่มากกว่านี้นะ
อืม
ที่ปลูกเอาไว้
แล้วมีคนช่วยหลวงพ่อเปล่าคะเนี่ย
เอ้ย